คุณป๊อปคะตอนนี้เรามาอยู่ที่
ครับผม เฮียงบูซัวครับ
คือที่ไหนคะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเชื้อสายจีนนิยมมาไหว้กันก็คือถ้าพูดอย่างเข้าใจง่ายนะครับพี่หนึ่งก็คือนี่ก็คือต้นกำเนิดของศาลเจ้าพ่อเสือที่ประเทศไทยที่คนไทยเรานิยมไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือที่เสาชิงช้า
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
องค์เทพประธานก็คือเรียกง่ายๆนะฮะตัวเหล่าเกียะ
ค่ะ ถั่วเหลาเกี๊ยะ
เอียงเอียงเสียงตีเสือนเอียงสร้างตี้ซึ่งศาลเจ้าพ่อเสือของเราที่เสาชิงช้าเนี่ยอัญเชิญผงธูปนะครับไปตั้งศาลที่นั่นนี่คือศาลต้นกำเนิด
ค่ะ ค่ะ
คนจีนเรียกโจเบีย
อ๋อ
นะครับเราจะเห็นว่าพี่หน่อยเห็นไหมฮะสถานที่ค่อนข้างกว้างขวางนี่เรามาช่วงนอกเทศกาลนะเราจะเห็นคนมากราบไหว้กันค่อนข้างหนาแน่น
เยอะมาก
เยอะมากแต่ว่าถ้าช่วงแบบว่าช่วงตรุษจีนตั้งแต่ตรุษจีนถึงห่วงเซียวเนี่ยลานตรงนี้จะเต็มด้วยคนไหว้
ค่ะ ตรุษจีนหนูง่วงเซียวคือช่วงเมื่อไหร่ครับ
ตรุษจีนตั้งแต่วันชิวอีกถึงห่วงเซียวคือสิ้นสุดตรุษจีนวันเจียววันจากโหช่วงนั้นน่ะคนจะมาไหว้กัน
ทรานสเลทเป็นภาษาไทยเดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ก็ช่วงตรุษจีนถึงหลังตรุษจีน15 วันเนี่ยเพราะถือว่าเป็นช่วงไหว้เจ้าของคนจีน
อ่าในช่วง 15 อ่าโอเค
คนจะศรัทธากันมาลานตรงนี้กันเนืองแน่นไปด้วยคนเข้าไม่ถึงนะ
ค่ะ
แล้วล้นไปถึงด้านหน้าซุ้มประตูใหญ่เนี่ยคือตรงไหนมีที่ว่างปุ๊บก็ตั้งของไหว้เลยคือความศรัทธามหาชนขนาดนั้น
อ๋อ คนเยอะขนาดนั้น อ๋อ
นะครับ แล้ว
เราไม่เห็นบรรยากาศนั้นแต่แค่มาวันธรรมดาคนก็เยอะแล้วอ่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เออแล้วด้านในสวยงามมากเลยเราเข้าไปด้านในกันไหม
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้านหน้าตรงนี้จะเป็นด้านหน้าซึ่งเป็นศาลที่ขยายออกมาแต่ถ้าคนไทยที่รู้เนี่ยหลายคนจะรู้ว่าจะต้องเดินเข้าไปห้องด้านหลัง
ค่ะ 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 เราจะมีองค์จะด้าน
ซึ่งจะมีองค์เล็กๆองค์ original